สวัสดีค่ะ นี่นะคะแล้วก็กำลังเดินทางไปที่เกาะล้านอันนี้เราเดินทางไปโดยรถตู้นะคะ แล้วก็จะต้องมาที่ขนส่งแล้วก็มาซื้อตั๋วกัน นี่เราถึงท่าเรือแหลมบาลีฮายแล้วนะคะ รีบมากเพราะว่าเรือเขาออกรอบนี้ สิบโมงตอนนี้เรามาถึงตอนเก้าโมงห้าสิบหกแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเกาะกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะเลยดีกว่า ไปถึงแล้วจ้าตอนนี้เราถึงเกาะล้านแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดนวลนะคะซึ่งเป็นหาดที่ ทรายนิ่มที่สุด มากๆแต่ว่าเราใส่ผ้าใบเยี่ยมมากสุดยอด เรากำลังรอเช็คอินที่ห้องพักวันนี้เราพักกันที่ราชาวดีนะเราพักสองที่นะคืนแรกเนี่ยเราพักที่ราชาวดีแล้วก็คืนที่สองกับคืนที่สามเราพักกันที่ณภัครีสอร์ทนะคะเดี๋ยวเราจะไปพาไปดูบรรยากาศห้องพักกันในต่อๆไป ตอนนี้เรามาชมหาดนวล สวยมากทุกคนแนะนำให้มา เดี๋ยวเราวาร์ปกันไปที่เช็คอินที่ห้องพักเลยเนาะ หาอะไรกินกันจ้า ยังไม่รู้เลยว่าจะที่ไหนดี ไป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  ไปทางนี้ เราไปที่ ซีสเปซเกาะล้าน หรือว่าเลยแล้วอ่ะโอ้ยมาให้หรอกมาให้หรอก นั่นนั่นป้ายขาวๆตรงนั้นเจอแล้วเจอแล้วไม่หลงแล้วถึงแล้วจ้าซีสเปซเกาะล้านเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลย ถ่ายรูปกัน บรรยากาศดีมาก มื้อแรกของเรา อร่อยมาก โอริโอปัน โอริโอสวยมากมื้อแรก แล้วน่ากินมาก เมนูแล้วอันนี้ของแม่ ผัดไทยกุ้งสดน่ากินมาก เช้านี้บรรยากาศที่ราชาวดีคือดีมากทุกคน นี่คือฐานฟ้าของห้องเราเอง ฝั่งนี้เป็นแบบภูเขา อ่าฝั่งนี้ทะเลยังไง ดีขนาดนี้ นี่เราก็มาถ่ายรูปเล่นกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาทานอาหารเช้าเขาทานอาหารเช้ากันตั้งแต่แปดโมงจนถึงสิบโมงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่งจะหกโมงกว่าเองตอนนี้เราถ่ายรูปเสร็จแล้ว ยังไงก็ถ้าอยากดูรูปอะไรเพิ่มเติมสามารถไปดูได้ที่
เกี่ยวกับ
ไอ จี เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ จี บุ๋มให้ตรงนี้ แล้วก็ไปฟอลแล้วก็ติดตามรูปภาพมากมาย กันได้ใน ไอ จี นี้นะ เดี๋ยวเราวาไปตอนที่เราทานอาหารเช้ากันเลยดีกว่า เราจะได้ อาหารเช้า น่ากินมาก เราเช็คเอาท์แล้ว อันนี้เป็นร้านชะลอคาเฟ่ มุมถ่ายรูปน่ารักมากทุกคน อันนี้อยู่หน้าร้านเลย อยู่ตรงทางท่าเรือหน้าบ้าน เราเข้าไปซื้อน้ำมาแล้ว แล้วก็ไปถ่ายรูปมาแล้ว แต่ว่าลืมอัดวิดีโอ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแปะมุมถ่ายรูปสวยๆในร้านไว้ให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คาเฟ่อื่นเลยดีกว่า เรามากินอาหารกันที่ไหน หัวปลาสร้อย ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับ ร้านเมื่อกี้นี้ที่เราไปถ่ายรูป คือคาเฟ่อะชะลอคาเฟ่ แต่ว่าอันนี้ของเราแล้วก็อันนี้ของแม่ ของแม่สั่งทะเล น่ากินอยู่นะ
กุ้งเป็นตัวๆเลยปลาหมึกอู้ ยั่วๆจ้า
น่ากินมากทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่เอ่อที่พักที่สองที่เราจองกันไว้นะคะ ก็คือณภัครีสอร์ทเกาะล้านนะคะ ทุกคน อันนี้เราจองที่นี่ไว้สองคืน อันนี้เป็นบ้านของเรา ที่เราจองได้นะทุกคน อันนี้ห้องเบอร์หนึ่ง เราขึ้นไปดูกันดีกว่า นี่มีโต๊ะข้างหน้าด้วย ที่นี่ก็จะแบบร่มรื่น บรรยากาศก็จะแบบเหมือน feel อยู่บ้านเราเอง อ่า แล้วก็มี เปลด้วย มีชิงช้าด้วย ส่วนตัวมากทุกคน private สุด ถ้าใครแบบอยากพักผ่อน private แนะนำที่นี่นะคะ อ่าเราเข้าไปดูข้างในกัน อยู่เหมือนกันนะทุกคน ไปดูห้องน้ำข้างใน ก็จะเป็นอันนี้เป็นตู้นะคะ ตู้เสื้อผ้าก็จะมี มีไม้แขวนเสื้อมีอะไรให้ครบเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็มีอันนี้ด้วยมีอ่าอ่าอ่างล้างหน้าเนาะ แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำ private มากทุกคน นี่ ห้องเบอร์หนึ่งที่บิ๋มจองนะคะ มันจะพักได้ที่สามคนนะคะ ดีมากที่นี่เป็นส่วนตัวมากๆ เดี๋ยวเราไปพักผ่อนแล้วก็ อาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคิดกันอีกทีว่าตอนเย็นจะไปไหนดี เดี๋ยวเรากำลังจะไปถ่ายรูปกันที่หาดนวล แล้ว วันนี้น้ำโคตรเยอะ น้ำเยอะมากแล้วก็สวยมากๆเราจะเดินไปถ่ายรูปตรงที่ คนน้อยที่สุด อุ้ย บายบาย เดินค่ะ เดิน เดินค่ะ แล้วทุกคน สวยโคตรวิวดีมาก แต่แดดก็ยัง ร้อนอยู่เหมือนเดิม <laughs> ไปถ่ายรูปกัน เราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาอะไรกินกัน จะไปกินข้าวกันที่ยกยอเหมือนเดิม แต่วันนี้น่าจะกินที่ร้าน เดี๋ยวเราวับกันไปที่ยกยอเลยจ้า ไป คนนั้นก็ยังเช้าเหมือนเดิมค่ะ เราอยู่กันที่ร้านยกยอเกาะล้านเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้เรานั่งกินที่ร้านมีสั่งไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเรากินอะไรบ้าง ให้ดูบรรยากาศในร้าน อาหารมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นต้มแซ่บปลาหมึก แล้วก็อันนี้เป็นปลากระพงทอดน้ำปลา น่ากินมาก ปลาตัวใหญ่มาก มีคนหิวค่ะ เดี๋ยวไปกินก่อนนะจ๊ะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะกลับบ้านพักกัน แล้วก็แวะตลาดนัด ซื้อ หอยนางรมกับหมูมะนาวมาด้วย เพิ่งจะออกจากร้านข้าว แต่ก็ซื้อข้าวอีก ของกินนะ เรื่องกินเรื่องใหญ่ ไปเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าวันนี้น่าจะไม่ได้ทำอะไรแล้ว บ๊ายบาย ตอนแรกกะว่าจะให้วาไปพรุ่งนี้เลย เพราะว่าพรุ่งนี้กะว่าจะไปหาตายายใช่ไหม แต่ว่ากลับมาถึงที่พักแล้ว อยากให้ดูว่าที่พักที่เราพักมันสวยจริงๆนะทุกคน มัน private มันเป็นส่วนตัว นี่นี่นี่ให้ดูให้ดู ติดไฟสวยมาก ก็เข้าห้องกัน Morning ค่ะทุกคน แล้วก็เพิ่งตื่นเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันแรกที่เราอยู่ที่ณภัครีสอร์ทนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่าๆ แล้วก็ออกมาดูข้างนอกกันนะ ตอนนี้ เอ่อทางรีสอร์ทนะคะ เขาก็เอาของมาวางไว้ให้นะทุกคน ช่วงตอนประมาณเจ็ดโมงกว่าเนี่ย เอ่อเขาน่าจะเอามาวางไว้ตั้งแต่หกโมงนะ ก็จะมีนี่เลย อันนี้เป็นอาหารเช้า วันนี้เป็นข้าวต้มนะคะ แล้วก็กำลังจะไปคาเฟ่กันนะคะ ร้อนมากทุกคนตอนนี้สิบโมงพอดี ไปจ้าไปจ้าใช่ใช่ตรงวัด ไปที่ เอ่อปัดคาเฟ่ เรามาถึงแล้วนะคะ คนเยอะอยู่นะทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศในร้าน มีมุมถ่ายรูปข้างบนสวยมาก แต่ว่าตอนนี้ร้อนมาก My God มาแล้วเมนูที่เราสั่ง น่ากินมาก เรามาถึงที่ร้าน Love on Sea นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า ระหว่างรอกับข้าวกับปลาที่เราสั่งเหมือนเดิมนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าเอออยากดูว่าถ่ายออกมาแล้วเนี่ย วิวข้างหลังจะเป็นยังไงก็สามารถไปติดตามรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ ไอ จี เดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะคะ ถ่ายรูปก่อนนะทุกคน เมนูแรกมาแล้วค่ะ อันนี้เราสั่งเป็นข้าวไก่เกาหลีนะทุกคน อย่างนอนสั่งต้มยำกับไข่เจียว มาแล้วค่ะ ต้มยำกุ้งกับไข่เจียว เรามาถึงคาเฟ่ชื่อว่า ไม้คาเฟ่ แล้ว อันนี้สั่งเป็น คาปูชิโน่ปั่นนะคะ เราจะไปจุดชมวิวหาดตาแหวนกันนะ เราถึงหาดตาแหวนแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้เราจะไปถ่ายรูปตรงจุดชมวิว แต่ว่าตอนนี้เขาทำทางทำทางอยู่ใช่ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย ไม่เป็นไรนะทุกคนเราก็ไปดูหาดตาแหวนกัน สวยมาก น้ำเยอะมากนะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันสักเล็กน้อยดีกว่า โอ้ลุย สวยมาก <laughs> เกิดเหตุการณ์ฝนมา และฟ้าร้องคืนเคงมาก เราต้องรีบกลับนะคะ กลับกลับเราต้องรีบกลับค่ะทุกคน ไม่อย่างนั้นเราจะเปียก ที่เราเตรียมมา สามพัน กว่าชุดที่จะมาถ่ายนะคะ ก็ ต้องล้มเลิกไปก่อน เพราะว่าฝนมาแล้วก็ฟ้าแรงแบบเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างมากทุกคน ถ้าเกิดว่ารูปช็อตไหนแบบติด สายฟ้าอยู่ในรูปก็จะลงแปะไว้ให้ดูนะ <sighs> มีบุญแต่กรรมบังมาก อุตส่าห์แต่งตัว แต่งตัวสามชั่วโมง มาถ่ายรูปไปถึงชั่วโมงฝนตก ชีวิต ขึ้นมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวเอาผ้า พันก่อนพันเลยเนี่ยพันแปะไว้เลย
โอเคโอเคได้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  เฮ้ย ชีวิต
ก็บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
มันลมเย็นมากแต่ว่า
ฝนมาค่ะ
ก็ต้องเสียใจกับการที่ฝนมา แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไป นอนอีกแล้ว
แต่บรรยากาศดีมากเลยนะเวลาฝนมา
บรรยากาศดีมากทุกคนเราฝนมันจะตกอ่ะ มันแบบ ร่มรื่นร่มเย็น สบายใจมาก หาดมาเรามากินก๋วยเตี๋ยวกัน ฝนตกนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกิน
ไปเอาหมวกมา
หมวกมาเราจะออกไปหาอะไรกินกันนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ฝนมันตกแล้วมันก็เริ่มซาซาแล้วเราก็ใส่หมวกด้วยทุกคน ไปถ่ายรูปกันที่หาดตายายกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะถึงเวลาเช็คเอาท์ออกเนี่ยรีบตื่นมาทุกคนเสียงแหบด้วย จะไปถ่ายรูปชุด ว่ายน้ำกับทะเลกันสักสองสามรูปนะคะทุกคน ถึงแล้ว จะไปถ่ายรูปกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็น่าจะเป็นการล่ำลาอะไรกันไปในคลิปนี้แล้วสำหรับทริปสี่วันสามคืนของเราที่เกาะล้านเราก็มาพักกันแบบจุกๆเที่ยวแบบจุกๆเลยนะคะทุกคน ก็นั่นแหละ ก็ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้วเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่เราก็ต้องเช็คเอาท์ออกแล้วแล้วก็ไปขึ้นเรือแล้วก็กลับบ้าน ยังไงนะคะก็ฝากติดตามช่องของบิมด้วยคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคลิปปล่อยตามออกไปจะเป็นคลิปมาเล่าประสบการณ์ว่าเรามาในทริปเนี้ยเราเสียค่าใช้จ่ายยังไงตรงไหนบ้างสำหรับใครที่อยากตามรอยอยากจะมาแบบ มาเที่ยวตามจะได้รู้ว่าเราจะต้องเตรียมงบเท่าไหร่ถึงจะมาเที่ยวได้นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ในช่อง BOOMBIM Channel ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอล่ำลาไปก่อนเพราะว่าจะต้องไปเตรียมตัวแล้วเพราะเรามากับแม่แค่สองคนนะทุกคนอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะพูดว่าทริปนี้นะคะก็อาจจะเหงาๆหน่อยเพราะว่าเรามากับแม่แค่สองคนแต่มันก็มีความสุขนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้แบบครื้นเครงเหมือนเราแบบมากันเยอะๆเนาะ การมาเที่ยวกับแม่มันก็มีความสุขนะทุกคนยังไงก็หาเวลามาเที่ยวกับ พ่อแม่ของเราบ้างนะคะงั้นก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย